สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ผมจะมารีวิวมีดวาระวันเกิดกับมีดร้อยปีโรงเรียนจัดสร้าง มีดร้อยปีโรงเรียนจัดสร้างอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ด้วยพิธีใหญ่เสกพร้อมนารายณ์สยบมารผมว่าก็เก็บไว้ใช้ถือว่าดีเลยทีเดียว ขออนุญาตฝาก Facebook ด้วยนะครับ Facebook ผมคณิตจันเขียว KC บารมีพุทธสโรนะครับท่านใดมองหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพัดหรือหลวงพ่อกวยทันตัวไม่ทันตัวไว้ใช้งานลองทักหาส่งรูปมาได้นะครับ ผมเริ่มจากมีดวาระวันเกิดร้อยปีฝั่งหนึ่งตอกหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนพร้อมยันนะซ่อนหัว และตอกโค้ดสองโค้ดนะครับโค้ดจะไม่เหมือนกัน จะเป็นโค้ดคนละตัวเลขสองสองเจ็ดเก้านะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยันหลวงปู่เทศตอกรุ่นอายุตอกอายุวัฒนมงคลร้อยปีเป็นมีดวาระวันเกิดหลวงพ่อพัดนะครับอายุครบร้อยปีเมื่อสิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยประมาณครับอันนี้ผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วมาดูมีดวันเกิดมั่งหลายๆท่านอาจจะบอกว่ามีดวันเกิดไม่ค่อยสวยอันนี้ผมเห็นด้วยว่าไม่ค่อยสวยโรงเรียนจัดสร้างด้วยงานที่เร่งรีบและสร้างจำนวนพอสมควรก็เลยทำให้ไม่ค่อยสวยงานไม่ค่อยละเอียดแต่ว่าโดยรวมแล้วพิธีใหญ่ปลุกเสกดีอ่าเจตนาเขาก็ดีถือว่าเก็บไว้ใช้ได้ไม่เสียหายนะครับอ่านะครับจะเป็นลายหน้าเกี้ยวอีกฝั่งหนึ่งตอกร้อยปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแล้วก็ตอกเลขนะครับนี่เป็นฝั่งหนึ่งลายหน้าเกี้ยวฝั่งหนึ่งลายน่องสิงนะครับเห็นไหมครับว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวส่วนทางด้านฝักฝักก็จะมีการยิงเลเซอร์เป็นพระครูนิวิตปุญญากรนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าตอนเนี้ยตอนตอนที่สร้างมีเล่มเนี้ยหลวงพ่อยังไม่ได้เลื่อนขั้นอ่าเล่มหนึ่งก็เหมือนกันครับอันนี้จะเป็นเหมือนสนิมขึ้นอ่างานจะไม่ค่อยละเอียดนะครับแต่โดยรวมถือว่าใช้ได้เลยอันนี้เป็นเลขสามหลักท่านใดมองหาไปใช้งานลองทักแชทดูนะครับอ่านี่นะครับเล่มนี้ฝักไม่หลวมดูโอเคสุดแต่ว่าเสียดายว่าใบเป็นรอยก็เลยต้องก็เลยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างมีดโรงเรียนสร้างรายละเอียดจะไม่ค่อยดีแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วดีนะครับพิธีดีมวลสารก็โอเคนะครับยังไงผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ